ขอโทษนะครับ <laughs> เอ่อชื่ออะไรครับ
ธิดารัตน์เขมชิตค่ะจากอ่างทองค่ะ
เด็กหญิงด้วยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ไมค์อีกตัวดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวจะแย่งกันใช้ ชื่ออะไรครับ เด็กหญิงด้วย <laughs> น้ำตาไหลแล้วพี่เบนน้ำตา <laughs> ไม่เป็นไรขอขอชื่ออีกทีหนึ่งขอชื่ออีกทีหนึ่งอ่าผ่านไปก่อนผ่านไปก่อน ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุไรวรรณชัยมีค่ะ จากร้อยเอ็ดค่ะ
จากร้อยเอ็ดหุยมาไกล
เออชื่อน้องนางค่ะ
นี่ชื่อนะ รับมุกด้วย
ธิดารัตน์เขมชิตจากอ่างทองค่ะ ชื่อเล่นชื่อแก้วค่ะ
น้องแก้ว <laughs> สรุปว่าเราแก่กว่าใช่ไหมพี่เบน <laughs> นะโอเคแหละออกมาตรงนี้ก็จริงๆยังไม่อยากทำร้ายจิตใจเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับน้องทั้งสองท่านตรงนี้เดี๋ยวเชิญนั่งที่ก่อนครับเดี๋ยวสักครู่เรามีอะไรทำกันแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับช่วงนี้ช่วงนี้ครับ ให้แต่ละคนหยิบของที่มีอยู่ในตัวขึ้นมาหนึ่งชิ้นอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ครับ แต่ยกขอขออนุญาตยกเว้น เข็มกลัด ของ TK ไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> อ่านะครับที่เป็นของส่วนตัวของเราหนึ่งชิ้นครับหนึ่งชิ้น พี่เบนมีไหม กระเป๋าก็ได้แล้วแต่ครับ อ่าพี่เบนก็มี ไหนชูขึ้นมาให้ดูนิดนึงครับ เอาละ ทีนี้ครับทีนี้ทีนี้เดี๋ยว อ๋อเนื่องจากเนื่องจากเป็นเด็กครับเดี๋ยวเราลุกขึ้นกันนิดนึงลุกขึ้นกันนิดนึงอ่าจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเป็นวงหนึ่งวงเลยครับ กระเถิบเข้ามากระเถิบเข้ามา ของสิ่งอื่นวางไว้ก่อนเลยครับ อ่าหยิบขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น กวาดสายตามองเพื่อนๆตรงนี้ทำไมไปกระจุก <laughs> เหมือนกับไม่ <laughs> เคยดูจูออน <laughs> โผล่หน้าโอเคเอาละ รอบแรกครับรอบแรก นำปากกาหรือว่านำของส่วนใหญ่จะเป็นปากกาเนี่ยนะนำของที่มีอยู่ในตัวเองนะครับ ไปแลกกับเพื่อนท่านใดก็ได้หนึ่งคน โดยมีข้อแม้ว่าห้ามแลกข้างๆนะครับเพื่อนทางซ้ายทางขวา นะครับอย่างน้อยต้องถัดไปจากเราเนี่ยสักสองคน ถึงจะแลกได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามได้เดินได้นะครับไปแลกกับเพื่อนเสร็จแล้วไปแลกระหว่างไปแลกระหว่างระหว่างไปแลกครับ เดินไปสมมุติผมแลกกับพี่เบน อ่ะ ก็ถามชื่อกันนิดนึงสวัสดีครับ ผมวัดครับ โอเคครับแล้วก็จำไว้จำของแล้วก็จำหน้าจำชื่อเจ้าของไว้ไม่มีตังค์ นะครับนะครับจำนิดหนึ่งจำนิดหนึ่งมีอยู่เท่านั้นแหละ <laughs> มา นี่เป็นตัวอย่าง นะโอเค รอบที่หนึ่งเริ่มได้ครับเดินไปเลยครับ จำไว้ด้วยพี่เบน ยังไม่ต้องแลกต่อห้ามเอาไปเอาของเพื่อนไปแลกต่อนะ แลกกับใครแลกกับคนนั้น คนนี้ แค่ชื่อก่อนก็ได้ครับ <laughs> นี่ถามเผื่อเลยอ่ะจังหวัดอะไรอ่ะจังหวัดอะไรนี่ระยองขอนแก่นอะไรก็ไม่ <laughs> เอาแค่ชื่อก่อนเอาแค่ชื่อพอเอาแค่ชื่อพอจำไว้ด้วยจำไว้ด้วย รอบแรกผ่านไปรอบที่สองครับ ไม่พอเรายังไม่พอเราต้องเอาของที่มีในมือเนี่ยไปแลกกับเพื่อนคนอื่นอีกครับ คนที่สองครับเชิญเลยครับ ถามชื่อด้วยจำของจำหน้าจำชื่อ จำของเขาด้วยนะ <laughs> จำให้ได้นะ สิบ เก้าแหมได้ปากกาจดใหญ่เลยพี่เบน ห้ามจดเด็กวัยสิบสองหัวสมองจะต้องปราดเปรื่องว่องไวไม่จด เป็นเป็นวัยที่ความจำแม่นมากนะความจำดีมากเด็กวัยนี้นะครับ เอาละเริ่มมึนแล้วพี่เบนพี่เบนจำได้ไหม จำ <laughs> รอบที่สองผ่านไปแล้วอีกหนึ่งรอบครับ อ่า เอาของที่มีในมือยังไม่พอเราได้เท่านี้ยังไม่พอเราเอาไปแลกกับเพื่อนอีกหนึ่งคนครับซึ่งไม่ใช่คนเดิมนะ ไปครับรอบที่สามเช่นเดิมครับ จำชื่อเพื่อนไว้ด้วย จำของไว้ด้วยห้ามมั่วด้วย เต็มมือ
เธออันนี้ของเธอหรือเปล่า
สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา กลับเข้าที่ครับทีนี้แหละจำได้ไหมไม่ใช่ยืนตรงนี้แหละครับถูกแล้วกลับเข้าที่คือยืนตรงนี้แหละถูกถูกต้องแล้วผมผิดเองขอโทษ <laughs> อ่ะนะครับ จำได้ไหมครับ อย่าชวนคุยใช่ไหมเดี๋ยวจะลืม <laughs> จำได้ไหมจำได้ไหมครับ น้องน้องอะไรครับ
น้องสีนวลค่ะ
น้องสีนวล นะครับน้องสีนวล ปากกานี้ท่านได้แต่ใดมา
จาก น้องเขียวท่านให้มา
น้องเขียวท่านให้มาครับถูกไหมครับ ถูกด้วยนะครับเก่งมากเดี๋ยวขอ